<coughs> วันนี้มา รอตรงพหลโยธิน40ปกติอะแต่ก่อนอะก็จะมากดแถวเนี้ยก่อนที่จะเข้าไปห้าแยกลาดพร้าว ตรงเนี่ยข้างหลังมารวยอะมันจะมีจอดล่มๆอยู่ กดไม่เคยติดหรอกช่วงก่อนช่วงที่มีไอ้ยังไม่ยิงงานอะกดไม่ค่อยติดเท่าไหร่42อันนี้มางานพ่วง งานแบดมา ร้านอย่างร้านกดรับแหละนะครับ โอเคเดี๋ยวไปไอ้นี้ก่อนนะครับ <coughs> เมื่อกี้ไปส่งเซียร่าศรีปทุมเสร็จ วนเข้ามาหาห้องน้ำ ในมอเกษตร จอดอยู่ปั๊มปตท.ข้างใน สักพักหนึ่งไม่มีงานขับออกมา ตรงแยกเกษตรได้งานแล้ว งานหมาด ใกล้ๆเอง 1.2 กิโล59 บาท แต่ของเยอะอยู่อ่ะเดี๋ยวไปหาถุงผ้าก่อน ปีนี้ท็อปก็ rebrand เป็นท็อปปกติทุกอันนี้เลยท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตท็อปนู่นท็อปเดลี่เปลี่ยนเป็นท็อปหมดเลย แล้วก็ตอนนี้ก็โฆษณาแอปพลิเคชันของท็อป ส่งภายใน1ชั่วโมง นะครับ ตอนนี้ทุกคนทำไอ้นี่หมด Delivery เป็นของตัวเองหมดทำให้มันถูก share market ออกไปหมด นะครับเดี๋ยวขึ้นไปรับก่อน <coughs> ได้เดอะพิซซ่านะครับ PTT ก็คือปตท.วิภาวดี30อันนี้มันเปิดใหม่ ร้านเต็มเลย นะครับ4ถาด นะครับยอด800กว่าบาท แล้วก็ ค่าส่ง82บาทนะครับ ลาดพร้าวซอย4โอเค ได้งานแหละ ไปบางซื่อ แถวแถว เกตเวย์บางซื่อนะครับท่าน ปารีสมิกิ อ่านถูกปะวะ เขาบอกอยู่ใกล้ๆกับ คิปปิ้งครีมนะครับ7 โล71 บาท เฮ้ น่าจะบวกเท่าไหร่บวก5 บาทป่ะ5 บาทหรือ10 บาทหรือไงเนี่ย <coughs> ได้เชสเตอร์กิลนะครับเกตเวย์บางซื่อ นะครับ300กว่าบาท ค่าอาหาร แล้วก็ไปส่งสัมมากร แถวอารี มาถึงก็เสร็จเลยนะครับ ลูกค้าสั่งน่าจะเอาของแถมแก้ว นะครับมูลค่าแก้วไม่เท่าไหร่ แต่มูลค่าทางจิตใจนั้น เยอะเหลือเกิน โอเคเดี๋ยวไปส่งก่อน <coughs> งานต่อไป โคยเตะ ใช่ป่ะ โคยเตะส่งไอ้นี่นะครับ ส่งตัวของ อะไรนะ SCG 57 บาทเอา โอ้ กูยังพูดไม่ทันเสร็จเลย งานพ่วงมาให้กูแล้ว จ้าเข้าใจแล้วจ้า ส่งไหนวะเนี่ยSCG อันดับที่3โอเค ก็เมื่อกี้ส่ง SCG เสร็จ โป่งกลับมา เลยนะครับที่จะรอร้อน วันนี้จะลองมาเจาะ งานที่เซ็นทรัลนะครับเซ็นทรัลลาดพร้าว นะครับอันนี้ใช้ตอนนี้ต่อไปจะใช้ Samsung A52 แล้ว เพราะว่า1ก็โอเคอยู่นะครับกล้องก็ดีนะครับแล้วก็แบตก็อึดนะครับ มารับ Starbucks เดี๋ยวไปส่งกองปราบมีงานเด้งมาแล้วงานซ้อนเด้งมา ไม่ใช่งานซ้อนงานต่อเนื่องนะครับเด้งมา เป็น S&P นะครับ ที่อยู่เซ็นทรัลเหมือนกันแต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปส่งที่นู่นเสร็จแล้วค่อยกลับมารับที่นี่ต่อ นะครับไม่รู้ว่าเขาปัดกันหรือเปล่า รับหมดครับรับเก็บรับหมดโอเค <coughs> นั่งอยู่ตรงข้ามเมเจอร์ในตำถาด ขี่รถวนมาจะมารับตำถาดได้มอลลี่เค้กนุ่ม ยอด1,200 1,170นะโอ้โหแม่เจ้า เฮ้ยแต่ไปกูได้ค่าส่งอยู่160บวกโคตรเยอะ โอเคเดี๋ยวไปรับงานก่อน